โอ้คิวแห้งเว้ย
ลาบไก่ครับมื้อนี้
พ่อกันเด้อ ร้อยละ
เบรกก่อน กินซะซะ ปวดตดเลยล่ะ
โอ้ย
<laughs> อยากขาวทำไง อยากขาวทำไง ลาบไก่ครับ ลาบไก่ เบิ่งครับ เชฟจากฝั่งซ้ายครับ ตัดผมก็ได้ครับ ผมสักก็ดี
สักจิ
สีก็บ่ค่อยเป็นปานใดนี่
เสียเลย
<laughs> เฮ็ดแนวกินก็แจ๋วเลย
ของไม่ใหญ่แต่อะไรแต่ง
ของบ่ใหญ่แต่อะไหล่แต่งว่าซั้นเดะ
ตัดไปอีก
ฝังมุกมาสิบเอ็ดเม็ดนะครับผม <laughs> ว่างบ่ได้เดะนี่ ปั่นหำเจ้าของเล่นอย่างเดียว
โอ้โห เอาป่านลิง
<laughs> เถื่อนเนาะ <laughs> ย้านมุกตายปั่นหำเจ้าของเล่นเลย <laughs>
บ่หมดเลยนะนี่เอาไว้ไปได้
แจ๋วไปเลย เถื่อนขนาดครับผม ทีมงานสายเถื่อน
แต่บอกพี่แมวว่าจำแล้วว่าเสียงน่ะ
เปิดอีกวะ
เปิดขึ้นอีก
ยาวไปยาวไปบอกเลย
ช่วง
เบิ่งครับเน้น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 
ช่วงนี้บ่บ่ค่อยบ่ค่อยคุยกับหมู่เฮาเนาะ
ลาบไก่ครับ ดังแล้วบ่
คุยแต่กับเฮียเด้
เออ แจ๋วไปเลย
ถ้าเฮียคิวมาเลยแล้วสิมาจมให้เด้อ หากยังที่ครับ
สงสัยเขาเว้าถูกคอกันอยู่ตั่วหั้นน่ะ
คุยกันลงโต
เออ <laughs>
อิหยังก็โอ้กันดีเด้
ได้สักพักก็ <laughs> แรกแรกก็ตั้งใจรักพู้นตั่วหนิเขาว่า <laughs> ได้สักพักก็มาถิ้มกัน <laughs> เพิ่นบ่ได้ยินบ่เปิดแรงปานนี้ แม่นบ่
เออ
<laughs> หลายระบบหลายคนหลายเป็น นี่ครับเขาเอิ้นของมีค่าของมีค่า <laughs> กำลังสับครับเชฟ กินข้าวแลงนำกันครับมื้อนี้ แจ๋วไปเลย
ได้ระบบ
ชาติไทยชุด ปีได้เหรียญทอง
สู้ที่มึงถ่ายรูป
อิหยัง
ถ้าถ่ายรูปเพิ่น
ผู้ใด
น้องน้อย ข้างไอ้
หน้า ตัวจริงก็บ่เป็นจั่งซี้วะ
เห็นแล้วบ่
ยืนอยู่ประตูมื้อนั้น
เออนั่นล่ะ
ในรูปใครอยู่
เอาก็ธรรมดาละ
<laughs>
โอ้เราสิแห้งไว้กันเลย
นะ
มึงอาบน้ำเนาะ
หอมโคงโอ้ย
บ่บอกกันเด้อเดี๋ยวว่าสิ
สับครับ
สัก
คือการพยายามขึ้นเกม แดนของตัวเองไปเรื่อยๆแต่บางทีมันก็มีความเสี่ยงที่โดนคู่ต่อสู้
บ่ได้เห็นแบบ
pressing สูง pressing เร็วนะครับ แต่ว่าข้อดีคือว่ามัน
โอ้จอยโอ้แอดมากเลย
มันแม่นยำในการ
เจ้
ขึ้นเกมแล้วก็เก็บบอลครองบอลได้แบบ ชัวร์มากขึ้นนะครับ
กระเทยเด้อ
เอาละครับ
ย่านอยู่นะ
ฟรีคิกของทางบุรีรัมย์
ปิดหน้าเขา
โทรหาดู
บ้าเลย
โอ้โห
ของธนากรใหม่คามิครับ
กดหัวใจเพิ่มไปเลย
ลอนดอนพุ่นน่ะจากลอนดอนพุ่น
<laughs> หลายระบบ
จากลอนดอนจาก กระเทยฮักเสียนี่
อยู่แล้วเปิดแบบไหนยังไงงัด
สายเรื่องให้เรื่อง
<laughs> โอ้หลาย
มา
สายเหลือง
ระบบ
ล่าหมงดักไว้
ยกให้นิ่งหนองเลย
สุภชัย
มึงโตหน้ามากอะ
ให้กับนฤบดินทร์เปิดมา
ว้าวไป อายเศร้าโลกหมดแล้ว
หมุนเข้ามาอีกทีแต่ว่าโดนเตะสกัดทิ้งออกไป
เอาแล้วดาบพกไหนเนาะ
เป็นลูกทุ่ม
เหงาไง
ของบุรีรัมย์ต่อครับ
โอ้กินเดี๋ยวนี้
อิหยัง
แก ความไข่มดแดงนะ
พยายามจะ
หาข้างไหนอยู่เลย
พลิกครับโอ้โห
บ่อยากนำดอก
แต่ว่า
บ่กินไข่มดแดงวะ
โลเชล่าครับอ่านทางได้อย่างยอดเยี่ยมแล้วก็เตะทิ้งออกข้างไป
ใส่แล้วครับ น้ำซุปครับ ต้มน้ำซุปไก่
ศศลักษณ์
แก้ว
แล้วเพื่อนทุ่มทุ่มให้ใครดีมาที่ สุภชัยอ้าวสุภชัยแขน เหมือนไป